เจ้าหน้าที่ได้ทำการเคลื่อนศพของนายทฤษฎีสหวงษ์พระเอกหนุ่มชื่อดัง จากบริเวณศาลาธรรมานุภาพ ขึ้นไปยังเมรุวัดกลางพระอารามหลวง ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อทำการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ โดยได้มีครอบครัวสหวงษ์ร่วมในการเคลื่อนย้ายศพด้วย ขณะที่บรรยากาศโดยทั่วไปภายในวัดกลางพระอารามหลวง ก็ได้มีทั้งเหล่าดาราศิลปินประชาชน รวมถึงบรรดาแฟนคลับทั้งในและต่างจังหวัด หลั่งไหลเดินทางมาร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ และแสดงความอาลัยให้กับพระเอกหนุ่มเป็นครั้งสุดท้ายเป็นจำนวนมาก จากเต็นท์และเก้าอี้ที่จัดเตรียมไว้ให้ไม่เพียงพอ ต้องกระจายอยู่ตามจุดต่างๆ ภายในบริเวณวัด ขณะที่เจ้าหน้าที่ต้องจัดพื้นที่รองรับไว้รอบนอกพื้นที่การประกอบพิธี พร้อมทั้งได้จัดโต๊ะสำหรับให้ประชาชน วางดอกไม้จันทน์ไว้อีกจำนวน 2 จุดด้วย เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ อส อพปร และเจ้าหน้าที่เทศกิจคอยอำนวยความสะดวก และดูแลความเรียบร้อยภายในงานรวมกว่า 500 นาย